ล่าสุดนะครับทาง Great Wall Motors ได้บอกใบ้เราอีกแล้วครับแหมช่างปล่อยข่าวให้คนติดตามลุ้นเสียจริงๆเลยนะ วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ทาง Great Wall Motors ได้ทำเป็นแชทหลุดนะครับที่พิมพ์กันก็คือเขาก็จะทำมาเพื่อโปรโมทนั่นแหละครับ บอกใบ้เราในทางในนั่นแหละครับ เราจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ไปชมกันเลยครับ คนแรกนะครับที่พิมพ์เข้าไปก็จะพิมพ์ไปว่าถามไปว่าวันเปิดตัวคือวันที่เท่าไหร่พิมพ์เข้าไปในเฟซของ Great Wall Motors นะครับ โดย User ที่พิมพ์ไปก็จะมีรูปธงชาติประเทศไทยนั่นเอง ซึ่งคงหมายถึงประเทศเรานั่นแหละครับ แล้วก็มีการตอบกลับว่าเป็นวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ซึ่งก็ดูว่าไม่มีอะไรนะครับ แต่ต่อจากนี้เท่านั้นแหละ ทางแบรนด์ Haval ก็พิมพ์ต่อมาด้วยครับ ต่อมาด้วยเป็นแบรนด์ Ora แต่ยังไม่หมดนะครับ ก็ยังมีแบรนด์ Power อีกแบรนด์นึง โอ้ งั้นรอบนี้นะครับ ทาง Great Wall Motors จะเปิดตัว สาม แบรนด์เลยเหรอ ว้าว ดีสุดๆ เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังกันนะครับ จะมีอยู่ สาม แบรนด์ใช่ไหม แบรนด์ Haval ก็จะมีตัว Haval เอช หก นะครับ ที่เป็นตัวเรือธงที่คาดว่าจะมาเปิดแน่นอน แล้วก็จะมี Haval First Love อันนี้ก็ยังไม่แน่นอนนะครับ ว่าจะมีจริงหรือเปล่า ส่วนทางแบรนด์ Ora ก็จะมีตัว อาร์ วัน กับตัว Ora Good Cat ที่คนกำลังสนใจเลยครับ ตัว อาร์ วัน นี่นะครับจะเป็นตัวที่ถูกลงมาเนาะ วิ่งระยะทางได้น้อยลง ส่วน Ora Good Cat ก็จะแพงขึ้นกว่า อาร์ วัน แล้วก็ระยะทาง สี่ร้อย กับ ห้าร้อย ซึ่งดีมากเลยครับ ส่วนเจ้าตัวแบรนด์ Power นะครับ อันนี้ก็ผมก็ยังไม่ค่อยได้ศึกษาตัวนี้เท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นรถกระบะตัวนี้เลย ซึ่งก็สวยเหมือนกันนะครับ เวลาแต่งแล้วนี่เท่ไม่เบาเลย เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างครับสำหรับแชทหลุด สาม แบรนด์นี้ คิดว่าใน สาม แบรนด์นี้ตัวไหนจะเข้ามาจริงๆบ้างครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปเรานะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเทคโนโลยีรถยนต์ และการเปิดตัวของรถรุ่นนี้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ